สวัสดีครับ พามาเก็บเห็ดครับ เก็บแล้วลงนั่นนะ เหลือโรงสอง โรงสองเก็บวันที่ 4นะครับ มาดูเห็ดโรงสองของวันที่ 4กัน อู้ เต็มแผงครับ เยอะมาก อันนี้คือการเก็บวันที่ 4ครับ เห็ดโตๆสวยๆเลย ชั้นนี้ที่ออกช้ากว่าเพื่อนนะครับ ก็จะดูดกๆหน่อย ก็จะประมาณนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็กำลังทยอยมาครับ เนี่ย ฝั่งนี้ก็ทยอยทยอยเกิด ด้านล่างมีราขาวกวนบ้างนะครับ แต่ก็ออกพอได้เก็บอยู่ ด้านบนที่ออกไปก่อนเพื่อนก็ เริ่มทยอยทยอยมานะครับ เนี่ยครับ ถ้าเห็ดมันออกแบบห่างๆนะครับ เนี่ย มันจะออกเป็นชุดเหมือนผมที่บอก มันจะไม่เหนื่อยนะครับ มันจะเป็นชุดใครชุดมันออกมาครับ ก็จะออกชุดใครชุดมัน นี่ก็จะมีราขาวกวน ชั้นล่างหน่อยนะครับ เห็ดก็จะไม่เต็มที่สักเท่าไหร่ ก็หวังๆไว้แค่โรงละ100 กิโลเท่านั้นครับ ในโซนนี้ เดี๋ยวเรามาเก็บเห็ดกันครับ เรามาเก็บเห็ดกันครับ อันนี้เก็บวันที่ 4นะครับ โรงนี้เก็บไปแล้วอยู่ที่ 60 กิโลนะครับ เดี๋ยววันนี้มาเก็บอีก รวมทั้งตอ 1 ตอ 2 หวังไว้แค่100 กิโลครับ เก็บฝั่งนั่นก็ได้ เก็บโลด ทางนี้ตูมดี ดอกใหญ่ ทางนี้มันค่อยๆใหญ่เนาะ มื้อแลงก็เก็บอีก พอส่งแม่ค้าอยู่ ตอนเย็นเก็บอีกครั้งหนึ่ง รุ่นนี้ก็จะโตครับ นี่ๆ รุ่นนี้โตหมดเลยตอนเย็น ด้านบน ดอกแบบนี้น้ำหนักดีดีครับ อันนี้เก็บตอนเย็นนะครับ รุ่นนี้เก็บตอนเย็นเลยเพราะว่าดูทรงแล้วจะโตมาตอนเย็นอีก วันนี้อากาศอบอ้าวขึ้นมาอีก เห็ดก็จะโตไว ได้อากาศดีเขาก็จะโตอีก แบบนี้เก็บ โอ้ยเก็บไปทั่วแล้วพี่น้อง เก็บทุกสั้นแล้วบัดนี้ มันตายบ่ล่าขาวนี่ บ่เป็นหยังบ่คือมันนอกตายไปแล้ว บ่เป็นหยัง เห็ดของเราออกมาเยอะแล้วไม่เป็นไร เริ่มจะพอใจกับเห็ดออกแล้วครับ มันลามในสั้นละ ดีมันบ่ขึ้นมาสั้นสอง โอ้ยข้อยคือเก็บเห็ดไปทั่วแท้ <laughs> เก็บบ่ไปหน้าไผหน้ามันแท้ เชื้อที่ใช้คือเชื้อของเราเองนะครับ เชื้อเพชรพญาแล ดอกนิ่งน้ำหนัก ดอกแน่นดีสวย อากาศมันได้แม่ เมื่อวานนี่ว่าสิบ่ได้เก็บเลยนี่ มื้อนี้งาม ซุมนี้ได้เก็บมื้อแลงอีกอยู่นี่ได้ส่งแม่ค้าอยู่ดอก พอได้อยู่ เก็บอันมื้อแลงไง ตอนเย็นมันก็จะเยอะอยู่ ดอกตูม หวังโรงละ100 กิโลก็พอ ไม่ต้องเอามากมาย แต่ออกมานี่ก็ได้โรงละ100 โลอยู่ ออกแบบใดจั่งสิได้300 โล 400 โลวะ <laughs> ครับ ทั้งพี่ อากาศได้อยู่มื้อนี้ใหญ่ไวอยู่ดอก ซุมนี้ก็สิใหญ่อีกอยู่นี่ ซุมนั้นบ่ใหญ่แล้วนะ ขึ้นโคนแล้ว อันนี้ก็จะโตอีกนะครับนี่ เดี๋ยวทยอยมา ชั้นนี้มันยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ออกแล้วเดี๋ยวมันจะพึบอีกพรุ่งนี้เนี่ย หรือตอนเย็นเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวเติมอากาศให้เขาสักหน่อยนึง เปิดประตูก่อน เอาเปิดผิดทาง อ่ะ เติมอากาศแค่นี้ นี่นะครับ เปิดข้างเดียว เติมอากาศนิดเดียว เดี๋ยวพาไปดูโรง 3 โรง 3 นี่คือโรงที่ตัดใย มันลมนะครับ เดี๋ยวทางนู้นปิดไว้ ไม่เปิด เปิดแค่ด้านเดียว วันนี้เป็นวันที่ 3 ก็ยังไม่ค่อยติดเม็ดเท่าไหร่ อึ๊บ ไก่เขี่ย มาดูสิ เช็คความชื้น ความชื้นพอหมาดพอดี บางพื้นที่แห้งหรือเปล่า ความชื้นถือว่ายังพอได้อยู่นะครับ เดี๋ยวรออีกสักพักเขาก็คงจะมา ตอนเย็นอาจจะเติมน้ำอีกสักหน่อยถ้าเห็ดยังไม่จับเม็ดนะครับ เพราะว่า อยากให้มีความชื้นกว่านี้อีกนิดนึง เพื่อที่เขาจะติดเม็ดง่ายขึ้น เติมน้ำแค่นิดหน่อยนะครับ แค่สเปรย์ให้หน้าชั้นมันชื้นแค่นั้นเอง ตอนนี้ก็ยังชื้นอยู่นะครับ แต่ผมคิดว่าอีก ประมาณวันหนึ่งมันอาจจะแห้ง เราก็เลยจะต้องเติมน้ำหน่อยนึง ก่อนที่เห็ดมันจะจับเม็ดนะครับ แต่ถ้าจับเม็ดแล้วก็แล้วไปนะครับ ก็ให้ เห็ดโตอีก 2-3 วันก็มารดน้ำนะ นี่คือการดูแลเบื้องต้นนะครับ เชื้อเห็ดเพชรพญาแลจะช้าๆหน่อยนะครับ แต่ว่าดอกออกมาสมบูรณ์นะครับ ใครจะใช้เชื้อของเราก็ ใจร่มๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าเส้นใยเห็ดจะช้า กว่า อย่างอื่นประมาณสักวัน2วันนะครับ แต่ว่า คุณจะได้ดอกเห็ดที่สมบูรณ์ นะ แล้วก็ไม่เป็นเห็ดแย้มบานไวนะครับ แต่วัสดุคุณก็ต้องพร้อมด้วย ไม่ใช่พร้อมแต่เชื้อนะครับ แต่วัสดุไม่ได้ก็ อาหารไม่พอมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ อาหารคุณต้องพอด้วยในชั้นนะครับ เดี๋ยวไปเก็บทางนู้นนะครับ นี่เก็บออกไปแล้วนะ เนี่ย ตรงนี้เดี๋ยว เนี่ย ดอกนี้หัวยุบปะเนี่ย หัวยุบปะ
ไม่ยุบดอก
มันหนาว เห็ดหนาว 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 ตอนเย็นก็น่าจะได้อีกเกือบ20 กิโลป่ะนี่15 โลบ่ขาดดอก ถ้าใหญ่เด้อ ถ้าอากาศอบอ้าวแบบนี้ มีหวังได้อยู่ ได้โลละ100 โลนี่ดีใจเลยเด้นี่ เก็บกำไรอีก2โลเลยเด้ บ่ฮอด100 โลก็ได้อยู่เด้ทุนนะ <laughs> แล้วก็ไปเก็บกินอีก2โรงใหญ่เป็นกำไร2โรงใหญ่ เอา2โรงเล็กเป็นทุน เอา2โรงใหญ่เป็นกำไร ถ้าโรงใหญ่มันออก แต่โรงใหญ่เป็นโรงที่มีกากล้างผสมมันก็จะทำให้ดอกดีกว่านี้อยู่นะครับ อันนี้เป็นกากดินผสมแป้ง แบบเฮ็ดแบบขี้คร้าน หมักแค่ EM กากน้ำตาล ปูนขาว ไม่ได้ใส่อาหารเสริมใดๆทั้งสิ้น นี่คือผลลัพธ์ที่ออกมา ได้เยอะกว่าการใส่อาหารใส่ปุ๋ยยูเรียใส่อะไรอีกครับ นี่
บ่เชื่อดอก อัดคลิปตอนหมักนำ
อัดมาแล้วตั้งแต่ EP แรกเลยว่าเราใส่อะไรบ้าง
ทำใส่ห้ำอยู่
ทำบ่ได้ใส่
บ่ EP
EP แรกใส่รำอยู่ แต่ EP นี้ทดสอบให้ดูแล้วว่าไม่ได้ใส่ ใส่ EM ปูนขาวกากน้ำตาลโรตารี่ปั่นแค่นั้น นะครับ หลักการใช้ปูนขาวใช้โดโลไมต์ภูไมต์อะไรก็แนะนำไปหมดแล้ว ไปไล่ดูนะครับ วิธีการทำ อย่าเอาแต่สอ อย่าเอาแต่ถาม ศึกษาก่อน ค่อยมาถาม บ่แม่นเว้าจองหองเด้ แต่ว่าคันถามโลดนี่มันบ่จำตัวคน ต้องศึกษาจนทางตันก่อน มาถามแล้วได้คำตอบไปทำสำเร็จแล้วมันค่อยจะจำ ต้องเจอปัญหาก่อน อันนี้ก็เจอปัญหามาก่อนนั่นแหละครับ เจอปัญหามาเยอะมาก เจอจนจะเจ๊งแล้วเนี่ย เงินก้อนสุดท้ายเลยเนี่ย มันค่อยเห็นความสำเร็จ เขาเรียกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา <laughs> ครับ อ่ะ ครับ บอกความจริงได้ดิ นี่นะครับ วันนี้ก็เช้าน่าจะได้ประมาณ2เข่งกับโรงแรก ตอนเย็นก็น่าจะได้เข่งกว่าๆอยู่ เป็นล้มแล้วบัดนี้ โอเคครับ EP นี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันครับ เดี๋ยวจะมาสรุปยอดให้ฟังตอนรื้อโรงนะครับ หรือวัสดุโรงว่า2โรงเรือนทำได้เท่าไหร่นะสำหรับ2โรงเรือนเล็กๆของเรา 5x8 เนี่ยครับว่าเราจะได้เห็ดสักกี่กิโล เฉลี่ยแล้วตกตารางเมตรละกี่กิโลนะครับ EP นี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ